เดี๋ยวเราจะมาประกอบบาร์ยาวมอเตอร์ไซค์ของ Mototec ให้ดูนะคะ อันนี้ประกอบขาไปแล้วข้างหนึ่ง ในกล่องเขาจะมีประแจมาให้นะคะ แล้วก็มีน็อตมาให้แบบนี้ นี่ ประแจอันนี้เอาไว้ขันตรงนี้นะคะ ประแจอันเล็กอะ ขันตรงนี้เพื่อที่จะปรับให้บาร์มันหมุนได้หรือว่ามันยืดออกมาได้นะคะ มีคลิปอธิบายให้ดูไปแล้วบาร์ แต่ว่าอันนี้คือจะมาใส่ให้ดู ดูแนวนี้แล้วกันนะ มันจะพอไหมเนี่ย สิบนาทีเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่แค่ขันก็หมดเวลาแล้วนะ มันติดตั้งไม่ยากนะคะ มันติดตั้งไม่ยาก แต่เราไม่มีมอเตอร์ไซค์นะ เราแค่มาขันให้ดูเฉยๆนะคะ นี่ ส่วนที่จะให้มันยืดออกมาได้ก็ใช้ประแจอันเล็กนะคะ ขัน ขันไอ้รูน็อตตรงเนี้ย ขันไอ้รูน็อตตรงนี้นะคะ มันทีนี้มันก็จะ หมุนออกมาได้ มันจะแน่นนิดนึงนะคะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย พอเราขันใช่ปะ ทีเนี้ยมันก็จะหมุนได้ละ เห็นไหม แล้วมันก็จะยืดออกมาได้แบบนี้ มันมีให้ขันทั้งสองฝั่งนะคะ เห็นไหม แต่ถ้าทุกคนปรับจนแบบเออ โอเคแล้ว เอาแบบประมาณนี้ ก็ขันมันกลับเข้าไปด้วยนะคะ ไม่งั้นเวลาใช้งานอ่ะ มันก็จะหมุนไปหมุนมา มันก็จะ เนี่ย พอขันแล้วก็มันก็จะไม่ขยับแล้วเห็นไหม ในในลิงก์นะคะ จะมีบาร์ยาวอย่างเดียว แล้วก็มีชุดบาร์ยกสูง ชุดบาร์ยกสูงก็จะได้ขาแบบนี้เพื่อที่จะต่อให้มันสูงขึ้น เพราะว่าบางทีอ่ะ มอเตอร์ไซค์มันจะติดกรอบหน้าปัดไมล์นะคะ เนี่ย ก็ต่อแบบนี้นะคะ เห็นไหม ต่อขาก็คือต่อแบบนี้นะคะ ทุกคน หรือว่าทุกคนจะคว่ำมันลงแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็ต่อแบบนี้ เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อุ๊ย มือเลอะจ้า อ่ะ ทีนี้เรามาดูชุดน็อตกันนะคะ เดี๋ยวจะแท็กตะกร้าไว้สองลิงก์นะคะ จะมีชุดบาร์กับชุดน็อต ใครอยากได้เฉพาะชุดน็อตก็คือแบบมีบาร์อยู่แล้วเนาะ แต่ขาดน็อต ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ น็อตสั้นกับน็อตยาว เพราะว่าตัวนี้มันจะมีสองรูเห็นไหม มันจะมีรู เอ็ม แปด นะคะ เอาไว้ยึดน็อตยาว ส่วนรู เอ็ม หก ก็ยึดน็อตสั้น เอ็ม หก ได้เลยนะคะ เราจะใส่แบบคว่ำให้ดูก่อนแล้วกันนะ ก่อนจะใส่ก็ใส่แหวนเข้าไปก่อนนะคะ แหวนอีแปะเนี่ย แหวนอีแปะใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่รูบาร์ตรงนี้ นี่ ใส่บาร์ แล้วก็ ใส่รูมันนะคะ รู เอ็ม หก อ่ะ แล้วก็เอาประแจของบาร์ยาวอ่ะ ขันเข้าไปนะคะ ขันเข้าไป แป๊บนึงนะทุกคน มันถ้าจะลำบาก ขอใช้มือหมุนก่อน เนี่ย จะใส่ให้ดูนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เนี่ย ใส่ออกมาแล้วเนี่ย เห็นปะ อันนี้คือใส่แบบคว่ำนะคะ เห็นไหม คว่ำบาร์ลง เนี่ย ต่อออกมาก็จะได้แบบนี้ เวลาทุกคนใส่ใช่ไหม นึกภาพไม่ออกอ่ะ ใส่กระจกให้ดูอ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นปะ จริงๆกระจกมันต้องเป็น จริงกระจกมันต้องหันด้านนี้ใช่ปะ ต้องใส่ด้านนี้ <laughs> ใส่ด้านนี้ให้ดู เอาแบบนี้ไปนะ ประมาณนี้นะคะ เวลาต่อ แล้วถ้าจะต่อเป็นน็อตยาวก็ใส่ เอ็ม แปด นะคะทุกคน ใส่รู เอ็ม แปด ก็ใส่แหวนเหมือนกันนะคะ อันนี้น็อตยาวแล้ว ใส่แหวนเหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่ออีกข้างหนึ่งนะทุกคน นี่รู เอ็ม แปด นะคะ แล้วก็ใส่คว่ำเหมือนกัน แล้วก็ใส่เข้ารูมันไปนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เอาแหวนนะคะ หมุนเข้าไป เอาแหวนหมุนเข้าไป ใส่บาร์มากี่คลิปแล้วเนี่ย <laughs> เบื่อกันไหม ดูบาร์แล้วดูบาร์อีก จะรีวิวอีกกี่รอบครับเนี่ย ผมเห็นแต่รีวิวบาร์ครับ อ่ะ พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราไปหมุนตรงนี้ไง บาร์มันก็เลยสองข้างดูดิ เบี้ยวเลย <laughs> อ่ะ ใส่แล้วก็คือประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือน็อตยาวนะคะ เอ็ม หก น็อตยาวนะคะ แต่ว่าใส่รูบาร์สั้นอ่ะ เอ็ม แปด เห็นไหม ส่วนข้างนี้นะคะ เป็นน็อตหัวจม เอ็ม หก งงไหม งงไหมคะทุกคน เนี่ย อันนี้คือใส่แบบคว่ำนะคะ ใครอยากติดแบบไหนก็เลือกเลยนะคะ ติดตั้งง่าย ไม่ยากเลย ส่วนหมุนปรับก็คือตรงนี้ เราหมุนเข้าดีกว่า มือเลอะไปแล้วหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวนะ ปรับให้มันเหมือนกันแป๊บ เออ นี่ มันต้องเหมือนกันแบบนี้ แล้วพอมันเหมือนกันแล้วปุ๊บ ก็หมุน ก็หมุนเข้าไป ก็หมุนน็อตเล็กเข้าไปนะคะนี่ อ่า เรียบร้อย ทีนี้มันก็เป็นแบบคว่ำเหมือนกันแหละ เนี่ย เห็นปะ อุ้ย เป็นแบบคว่ำเหมือนกันแล้วเนี่ย บางคนอ่ะเขาก็ติดแบบนี้นะคะทุกคนที่บอกอ่ะ แล้วแต่จะติดเลย หรือบางคนเขาก็ติดแบบนี้ เนี่ย บางคนเขาก็ติดแบบนี้ เห็นไหม แบบคว่ำบาร์ เนี่ย เขาเรียกแบบคว่ำบาร์นะคะ นี้ติดแบบ แล้วแต่จะติดเลยค่ะ มันติดได้หมดแหละ เพราะว่าความห่างของกระจกมอไซค์มันไม่เท่ากัน